สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทำการเพิ่มค่าสกุลเงินบาทไทยนะครับผม ไปที่หลังร้านครับผม ไปที่ระบบนะครับผม ภาษาและที่ตั้งครับผม จากนั้นก็สกุลเงินครับผม ให้กดนี่ครับเพิ่มรายการครับผมนี่ครับ จากนั้นก็ทำการใส่ข้อมูลลงไปเลยครับผมทำการเปิดใช้งานครับ ถ้ากรอกข้อมูลครบแล้วก็ทำการเซฟนะครับผม อ่า ก็จะนี่ครับ มีตารางส, สกุลเงินบาทเพิ่มเข้ามาครับผม จากนั้นก็ให้เราเทียบค่าเงินนะครับผม ทำการเซฟเลยครับผม จากนั้นก็ไปที่หน้าร้านเลยครับผม ทำการ ทำการรีเฟรชนะครับผม ก็จะมีสกุลเงินบาทโผล่เข้ามานะครับผม ให้เปลี่ยนนะครับ สินค้าก็จะเป็นราคาเงินบาทไทยนะครับผม ครับผม เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับผม ขอบคุณครับ